สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะนำทุกท่านเข้าสู่นะครับการผลิตน้ำหอมแบ่งขายนะครับ DBT Smile นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผลิตกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ มาในส่วนนี้นะครับ ทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนก็ดำเนินการแยกขวดนะครับของขวดน้ำหอมที่เราซื้อมานะครับ เพื่อที่จะแบ่งน้ำหอมออกนะครับ ส่วนหัวน้ำหอมนะครับ เราก็จะมีอยู่ ห้ากลิ่นด้วยกันนะครับ ก็เราก็ได้สำรวจท้องตลาดของนักเรียนนักศึกษาที่ชอบใช้น้ำหอมมาแล้วนะครับ นักเรียนนักศึกษาแล้วก็คุณครูก็ช่วยกันนะครับ ในการดึงน้ำหอมเข้าสู่ ขวดแบ่งน้ำหอมนะครับ ก็แยกกันไปตามสีนะครับ แยกกันไปตามกลิ่น ซึ่งเราได้มีการจดนะครับว่าสีนี้นะครับจะใช้น้ำหอมกลิ่นไหนนะครับ แล้วก็สลิงนะครับในการดึงน้ำหอมเนี่ยก็จะต้องแยกนะครับแต่ละกลิ่นนะครับ โดยที่ไม่เอาสลิงน้ำหอมนะครับไปผสมรวมกับน้ำหอมชนิดอื่นนะครับ ก็จะเป็นของใครของมันนะครับ ก็จะทำให้น้ำหอมไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับน้ำหอมตามปริมาณซีซีนะครับที่ขวด บรรจุได้พอดีนะครับ ก็ได้ให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำกระบวนการนี้ครับ ครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้ดำเนินการดึงน้ำหอมนะครับใส่ขวดแบ่งขายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเราตั้งไว้ทั้งหมด ห้ากลิ่นนะครับ แล้วก็กลิ่นละ สิบ หลอดนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของขวดน้ำหอมนะครับ ว่ามีซึมไหมหรือว่ามีแตกไหมนะครับ โดยทดสอบที่ฝาสเปรย์นะครับ แล้วก็สุดท้ายให้นักเรียนได้นำทิชชู่นะครับมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ กันการรั่วซึมนะครับ แล้วก็การเยิ้มของตัวน้ำหอมนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปใน อี พี หน้าครับ ก็คือการติดสติกเกอร์ แล้วก็การบรรจุแพคเกจจิ้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนำไปขายนะครับติดตามนะครับในการ ทำธุรกิจของนักเรียนนักศึกษาใน อี พี หน้าครับ ครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้ดำเนินการดึงน้ำหอมนะครับใส่ขวดแบ่งขายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเราตั้งไว้ทั้งหมด ห้ากลิ่นนะครับ แล้วก็กลิ่นละ สิบ หลอดนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของขวดน้ำหอมนะครับ ว่ามีซึมไหมหรือว่ามีแตกไหมนะครับ โดยทดสอบที่ฝาสเปรย์นะครับ แล้วก็สุดท้ายให้นักเรียนได้นำทิชชู่นะครับมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ กันการรั่วซึมนะครับ แล้วก็การเยิ้มของตัวน้ำหอมนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปใน อี พี หน้าครับ ก็คือการติดสติกเกอร์ แล้วก็การบรรจุแพคเกจจิ้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนำไปขายนะครับติดตามนะครับในการ ทำธุรกิจของนักเรียนนักศึกษาใน อี พี หน้าครับ ครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้ดำเนินการดึงน้ำหอมนะครับใส่ขวดแบ่งขายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเราตั้งไว้ทั้งหมด ห้ากลิ่นนะครับ แล้วก็กลิ่นละ สิบ หลอดนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของขวดน้ำหอมนะครับ ว่ามีซึมไหมหรือว่ามีแตกไหมนะครับ โดยทดสอบที่ฝาสเปรย์นะครับ แล้วก็สุดท้ายให้นักเรียนได้นำทิชชู่นะครับมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ กันการ รั่วซึมนะครับ แล้วก็การเยิ้มของตัวน้ำหอมนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปใน อี พี หน้าครับ ก็คือการติดสติกเกอร์ แล้วก็การบรรจุแพคเกจจิ้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนำไปขายนะครับ ติดตามนะครับในการ ทำธุรกิจของนักเรียนนักศึกษาใน อี พี หน้าครับ